ผู้ชายจะมีแนวโน้มครับเลือกผู้หญิง ประเภทนี้ครับ จำไว้นะครับผู้ชายจะมีแนวโน้มเลือกผู้หญิงที่เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองตลอดเวลาครับ นะครับ ผู้ชายจะเลือกผู้หญิงที่เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองตลอดเวลาครับ ต้องทวนอีกนิดนึงนะต้องต้องพยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้ การที่คุณเพิ่มเงินในบัญชี เพิ่มความสำเร็จแล้วก็ตามแต่ที่เขาไม่เห็นเนี่ย ไม่นับนะครับ ไม่นับครับ คนจะตัดสินคุณจากอะไรครับการเพิ่มมูลค่าของตัวเอง หนึ่งครับคนจะตัดสินคุณจากลุค คนจะตัดสินคุณจากการแต่งตัวครับ นะครับหนึ่ง คนจะตัดสินคุณจากลุค สอง คนจะตัดสินคุณจากอีโก้ ในคอร์สสั่งจิตผู้ชายเนี่ยนะครับมันมี อี พี นึงที่ผมต้องพูดแตะถึงเรื่องนี้ให้ชัดเจนเลย ผู้หญิงเนี่ย มีเงินก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความรักที่ดีได้นะครับ เก่งหมดไปเสียทุกเรื่องก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความรักที่ดีได้นะครับ ประสบความสำเร็จทุกๆด้านทุกๆมุมในชีวิตไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จในความรักนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงแกร่ง ค่อนข้างที่จะเป็นปรปักษ์กับความรักที่ดีด้วยซ้ำไปครับ มันมีเหตุผลครับ <laughs> ใครที่เป็นผู้หญิงแกร่งเนี่ยจะเข้าใจโมเมนต์นี้ดีเลยว่าเออความความรวยก็มีความสวยก็มีแต่ทำไมเขาไม่เลือกทำไมถึงไม่เจอรักดีๆครับ นะครับ มันมีเหตุผลครับ อืม คุณอังคณานะครับสวัสดีครับนะนี่นะหนูเรียนกับครูคมนะครับอยู่เหนือสถานการณ์เยี่ยมมากครับนะ คุณการศินีนะครับอ่าเนี่ยนะฉันต้องเป็นผู้ชนะค่ะเยี่ยมครับ เนี่ยมีคนบอกว่าเก่งเกินก็ไม่ดีครับ <laughs> มันมีเหตุผลครับเก่งได้นะครับรวยได้สวยได้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่มันมีข้อควรระวัง นะครับ อยู่ประมาณห้าข้อครับ ที่จะทำให้ความรักของคุณพังครับ นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณห้าข้อ นะแต่เราไม่บอกหรอกนะ <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับกลับมาถึงเรื่องนี้ครับ ผู้ชายนะครับจะเลือกผู้หญิงที่เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคุณต้องโฟกัสตัวเองครับ มีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ครูคอมดูแลหลังบ้านครับแล้วมีจำนวนประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สมมติในหนึ่งร้อยคนจะครูคอมจะเจอประมาณเจ็ดคน ที่มีอาการจิตตก ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่สามารถโฟกัส ตัวเองได้เลยนะครับไม่สามารถใช้เวลาในการอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับไม่สามารถที่จะเอาเวลามานั่งตะไบเล็บไม่สามารถที่จะเอาเวลามานั่งมาร์กหน้านู่นนี่นั่นต่างๆตัวเองเลยครับ แล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงของเขาคือโฟกัสแต่ผู้ชาย นะครับคนนี้รักมากคนนี้โหยหาอะไรอาวรณ์ไม่อยากให้เขาไปทำไงดีอาจารย์ใช้เทคนิคอันไหนดีนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับแล้วก็ แนะนำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำนะนะครับแต่ว่ามันมีความกังวลนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะจะเป็นไข้ต่างๆพวกนี้หาหมอก็ไม่หายครับ เพราะอะไรครับ มันกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วครับคือจิตเขาตกไปแล้วครับ นะครับ นี่ ถ้าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเลือก คุณต้องเลือกรักตัวเองก่อน นะครับอย่าเลือกรักผู้ชายก่อนนะครับ <laughs> ถ้าคุณมีเวลาหนึ่งชั่วโมงระหว่างเอาหน้าไปทำทรีทเมนต์กับโทรหาผู้ชายหรือว่าตามเช็คว่าตอนนี้ จี พี เอส มันไปถึงไหนแล้วบ้าง ให้ใช้เวลาไป ทำทรีทเมนต์หน้า ถ้าคุณเริ่มจากการที่คุณรักและใส่ใจตัวเองก่อนคุณเริ่มที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองก่อน ไอ้มูลค่าของคุณตรงนั้นแหละครับ จะเป็นจุดกำเนิดให้คนอื่นมันอยากได้ แต่ถ้าคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำหน้าเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างกับอบตไม่ได้ซ่อมถนนเนี่ยครับ ไม่มีไม่มีคนไหนเห็นคุณค่าเราหรอกครับ นะครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ